สวัสดีครับ วันนี้ก็มาดูนะครับ เหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ วัดช้างให้นะครับ ปี 2509 นะครับ ซึ่งมีชื่อว่านะครับ เหรียญพุฒซ้อนนั่นเองครับ ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นอาจารย์ทิมนะครับ วัดช้างให้ แล้วก็ด้านบนเนี่ยจะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ รุ่นนี้ก็จะมีด้วยกันเขาเรียกว่าหลายเนื้อครับ แต่ว่าองค์เนี้ยเขาเรียกว่าเนื้อช้อนส้อมนะครับ เนื้อช้อนส้อมอัลปาก้าเปลือยนะครับผม ข้างหลังปี 2511 กับ 2509 เนี่ยจะต่างกันตรงที่ปี 2509 เนี่ยจะมีตุ๊กตานะครับในสถูป ส่วนปี 2511 เนี่ยจะไม่มีครับ แล้วองค์เนี้ยก็คือพระก็อ่อนสวยนิดนึงนะครับ แต่ถ้าสวยๆก็หลายๆหมื่นถึงแสนนะครับ องค์นี้ผมก็เลี่ยมทองมานะครับหมื่นหมื่นนิดๆนะครับ แล้วก็พระเนี่ยก็ตีตามสภาพนะครับ ถ้าใครชอบนะครับ พี่ท่านใดชอบนะครับ หลวงปู่ทวดปี 2509 องค์เนี้ย ผมเอานะครับ 18,000 บาทครับ ก็ตีพระแค่ประมาณ 7,000 กว่าบาทครับ เพราะว่าเลี่ยมทองมาเนี่ยก็หมื่นหน่อยๆเลยครับ ดูนะครับ ทองหนาทองดีนะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็โทรมาหาผมได้นะครับ 098-8541366 นะครับ นี่นะครับผมเลี่ยมทองสวยๆครับ ก็คลิปนี้ก็จบลงสั้นๆนะครับ ก็พระดูง่ายนะครับ ขนาดสึกแล้วนะครับ สึกแต่สึกไม่เยอะนะครับ ก็ยังมีความคมชัด ตาหลวงปู่ทวดนี่ลึกเลยไหมครับ หนังสือนี่ชัดเจนนะครับผม ก็พระน่ารักครับ แล้วก็พระน่ารักนะครับ พุทธคุณยังเท่าเดิมนะครับ เลี่ยมทองสวยๆแขวนสบายๆนะครับ ก็อย่าลืมโทรหาผมนะครับ สวัสดีครับ